สวัสดีค่ะ นี่ฮาวซินจาว สบายดี สวัสดีปีใหม่นะคะ พบกันอีกแล้วนะคะ ในสถานการณ์แบบนี้ การเรียนออนไลน์กับห้องเรียนครูนิดหน่อยค่ะ เรามาดูกันนะคะ ว่าสัปดาห์ที่แล้วนะคะ เราเรียนหน่วยอะไร และสัปดาห์นี้เราเรียนหน่วยอะไรบ้าง เด็กๆมาดูกันค่ะ สัปดาห์นี้เราเรียนหน่วย ชั่งวัดตวง ชั่งวัดตวง สัปดาห์ที่แล้วนะคะ เรามาทบทวนกันว่าเราเรียนอะไรนะคะ เด็กๆจำได้ไหมว่าสัปดาห์ที่แล้วเราเรียนหน่วยอะไร เราเรียนหน่วยหนูรักหนังสือนะคะ I love books I love books นะคะ เรารักหนังสือแบบไหน เรามาดูประเภทของหนังสือที่เราควรเรียนรู้ค่ะ ประเภทที่หนึ่งก็คือหนังสือประเภทแบบแบบเรียนหรือแบบฝึกหัดที่เราเรียนนั่นเอง สองจะเป็นหนังสือนิทานนะคะ เป็นหนังสือนิทานหนังสืออ่านเล่นนั่นเองนะคะ เรามาดูสาระที่ควรเรียนรู้ในสัปดาห์นี้ค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ เราเรียนหน่วยชั่งวัดตวง เรามาดูนะคะ หนึ่ง ความหมายของการชั่ง สอง ความหมายของการตวง สาม ความหมายของการวัด สี่ อุปกรณ์ในการชั่งตวงวัดที่ไม่ได้มาตรฐาน และ ห้า อุปกรณ์ในการชั่งวัดตวงที่ได้มาตรฐานนะคะ เมื่อวานเราหยุดไปหนึ่งวันนะคะ วันนี้นะคะคุณหน่อยจะทบทวนให้ก็คือความหมายของการชั่ง และวันนี้เราเรียนรู้เกี่ยวกับความหมายของการตวง เราจะทบทวนกันไป เราจะเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะคะ เรามาดูเลยค่ะความหมายของการชั่ง scale หรือภาษาจีนเรียกว่ากุ้ยหมัว scale กุ้ยหมัวนะคะ ความหมายของการชั่ง ความหมายของการชั่งคือ การชั่งน้ำหนักคน น้ำหนักสัตว์ สิ่งของนะคะ โดยแต่ละชนิดนี้คือเครื่องชั่งไม่เหมือนกันนะคะ แล้วแต่ตามความเหมาะสมความหนักเบาของสิ่งที่เราจะชั่งนั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูรูปภาพตาชั่งนะคะ อันนี้เป็นตาชั่งแบบสปริง สำหรับชั่งผักผลไม้เนื้อสัตว์นั่นเองค่ะ นี่เป็นตัวอย่างนะคะ ชั่งเนื้อหมูใช่ไหมคะ ต่อไปค่ะ ชั่งผักผลไม้ และต่อไปเป็นตาชั่งแบบเข็มแบบ น้ำหนักเบาๆสำหรับชั่งของเบาๆนะคะเครื่องปรุงอาหาร ผักผลไม้ที่มีน้ำหนักเบาไม่หนักมากนะคะ เป็นตาชั่งสปริงแบบเข็มนะคะมีหลายแบบนะคะ ไว้ชั่งอาหารชั่งผลไม้ที่มีน้ำหนักเบาค่ะ ต่อไปค่ะ เป็นตาชั่งดิจิตอลนะคะดิจิตอลคือ ชั่งไปปุ๊บตัวเลขมันก็จะขึ้นเลยนะคะ เอาแบบนี้นะคะเด็กๆคงเคยเห็นแล้วนะคะ ตาชั่งสำหรับชั่งอาหารชั่งผลไม้ชั่งได้เหมือนกัน ต่อไปค่ะ ตาชั่งน้ำหนัก สำหรับชั่งคนชั่งน้ำหนักนะคะ และตาชั่งแบบนี้เด็กๆเคยเห็นหรือเปล่าเป็นตาชั่งที่ ส่วนมากจะอยู่ที่โรงพยาบาลนะคะและ อยู่ที่สถานีอนามัยนะคะเป็นตาชั่งพร้อมกับ ตาชั่งเข็มพร้อมกับที่วัดส่วนสูงนะคะอยู่ด้วยกันนะ ต่อไปค่ะ เรามาดูความหมายของการตวง ความหมายของการตวง การตวงคือการวัดปริมาณของสิ่งต่างๆหรือการหาความจุของภาชนะ เครื่องตวงเป็นเครื่องที่ได้มาตรฐานใช้ตวงอะไรเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ อันนี้คือภาพของ อันนี้เรียกว่าถ้วยตวง ช้อนตวงนะคะมีหลายแบบนะคะแบบพลาสติกแบบสแตนเลสนะคะ แล้วแต่ว่าเราจะเลือกใช้แบบไหนนะคะ ต่อไปค่ะเรามาดูภาพกันอันนี้เป็นการตวงแป้งนะคะ ตวงแป้งทำขนมทำอาหารทุกอย่างสามารถใช้ถ้วยตวงช้อนตวงได้นะคะ อันนี้เป็นแก้วตวงสำหรับตวงของเหลวเช่นนมเช่นน้ำนะคะในปริมาณที่เราต้องการนะคะ ขนมเค้กขนมเราจะได้พอดีนะคะ ต่อไปค่ะ เรามาดูความหมายทบทวนความหมายของการชั่งก่อนนะคะ วันนี้เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับการชั่งการชั่งน้ำหนักคนสัตว์สิ่งของนะคะโดยเครื่องชั่งชนิดต่างๆตามความเหมาะสมนั่นเอง ต่อไปความหมายของการตวงนะคะการตวงก็คือการวัดปริมาณสิ่งของให้ได้มาตรฐานนั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้นะคะที่คุณหน่อยทบทวนเรื่องของเมื่อวานแล้วก็สัปดาห์ที่แล้วที่เราเรียนกันนะคะความหมายของการชั่งและความหมายของการตวงนะคะเรามีคุณค่าพวรสารก็คือความจริงนะคะความจริงนะคะความจริง ความซื่อสัตย์ความซื่อตรงนะคะ ความชอบธรรมนะคะ เราจะไม่โกงจะไม่คดโกงนะคะ เวลาเป็นพ่อค้าแม่ค้าตาช่าง เราจะไม่กดจะไม่โกง เราต้องใช้ความจริงและความซื่อสัตย์นะคะ สำหรับวันนี้นะคะครูหน่อยขอจบลงเพียงเท่านี้ เราจะยังไม่ทำแบบฝึกหัดนะคะ ฝากให้เด็กๆไปทบทวนเนื้อหาที่เราอ่านไม่ว่าจะเป็นโฟนิกหรืออ่านไทยอ่านอังกฤษตามที่ครูหน่อยสอนนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ขอจบกันลงเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ